สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการพัฒนาบทสนทนาค่ะ รวมถึงการเป็นผู้นำที่ดีขึ้นด้วย ผ่านสิ่งที่เรียกว่า นิสัยการโค้ชซึ่งเราอ้างอิงข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะคะ แล้วก็มีงานเขียนของไมเคิลบังเกสแตเนียผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ด้วย
ครับ หัวใจสำคัญที่เห็นตรงกันจากข้อมูลพวกนี้เลย ก็คือการเปลี่ยนจากที่เราเนี่ยชอบให้คำแนะนำมาเป็นการใช้ความอยากรู้อยากเห็นนำบทสนทนา พูดง่ายๆก็คือ ถามให้เยอะขึ้น แล้วก็แนะนำให้น้อยลงหน่อย
อ๋อ น่าสนใจค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าทำไมการให้คำแนะนำตลอดเวลาเนี่ยเอ่อมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป แล้วเราจะเปลี่ยนมาใช้คำถามให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงบ้าง หลายคนนะคะ อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่า ปีศาจคำแนะนำอยู่ในตัว คือพอมีคนมาเล่าปัญหาให้ฟังปุ๊บ ก็อยากจะรีบเสนอทางแก้ให้ทันทีเลย
ใช่ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยการรีบให้คำแนะนำมันก็นำไปสู่ปัญหาได้เหมือนกัน อย่างเช่นเอ่อเราอาจจะกำลังแก้ปัญหาที่ไม่ตรงจุดจริง ๆ ก็ได้นะ หรือว่าคำแนะนำของเราเนี่ยเอาเข้าจริงอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด และที่สำคัญเลยคือ มันอาจทำให้คนฟังรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เขาแก้ปัญหาเองไม่ได้เหรอ ต้องพึ่งเราตลอด
จริงด้วยค่ะ ไมเคิลบังเกสแตนเนี่ยเขาพูดถึงปีศาจคำแนะนำไว้ สาม แบบเลยนะคะ มี tell it พวกชอบบอกคำตอบ แล้วก็ save it พวกชอบเข้าไปช่วยเหลือ ปกป้องดูแลไปหมด กับ control it อันนี้คือชอบควบคุมทุกอย่างเลย ซึ่งทั้งหมดนี้มันไปขัดขวางการเติบโตของอีกฝ่ายได้เลย
ครับ มันเหมือนไปสร้างการพึ่งพิงทำให้ทีมเขาไม่โต แล้วเราก็กลายเป็นคอขวดไปซะเอง
แล้วทางออกล่ะคะ ตามแนวทางของสแตนเนียคืออะไร
ทางออกคือการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า นิสัยการโค้ชครับ หรือ coaching habit คือมันไม่ใช่แค่เรียนรู้ทักษะนะ แต่มันคือการสร้างพฤติกรรมใหม่ที่เราทำซ้ำๆจนมันเป็นธรรมชาติไปเลย หัวใจหลักๆก็คือ การคงความอยากรู้ให้นานขึ้นอีกนิด ก่อนที่เราจะรีบโดดเข้าไปให้คำแนะนำก็คือชะลอตัวเองลงนิดนึง แล้วใช้คำถามแทน
อ๋อ ข้อดีที่เห็นชัดๆ เลยคือมันดูทำได้ง่ายแล้วก็เร็วด้วย อาจจะใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีก็ได้ในการคุยกันทั่วไป ไม่จำเป็นต้องเป็นทางการอะไรมากมายด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับทำได้ในการสนทนาทั่วไปเลย ประโยชน์คือเราจะทำงานน้อยลง แต่ได้ผลกระทบมากขึ้น ทีมก็จะพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น แล้วเราเองก็ไม่กลายเป็นศูนย์กลางของปัญหาหรือคอขวดของงานอีกต่อไป
เข้าใจเลยค่ะ แล้วเพื่อจะสร้างนิสัยเนี้ยค่ะ สเตเนียเขาก็เสนอเครื่องมือหลักมาเป็นชุดคำถาม เจ็ด คำถาม ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่เอาไปใช้ได้จริงเลยนะคะเนี่ย มาลองดูคำถามพวกนี้กันหน่อยดีไหมคะ
ได้เลยครับคำถามแรกที่สำคัญมากคือ What's on your mind หรือมีอะไรอยู่ในใจ มันเป็นคำถามเปิดที่ดีมากครับ เพราะเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้พูดถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาจริง ๆ ไม่ใช่เริ่มตามเรื่องที่เราอยากคุย
อืม พอเขาเริ่มเล่าแล้วคำถามต่อมา and what else หรือแล้วมีอะไรอีกไหม ก็เข้ามาช่วย ดูเหมือนง่าย ๆ นะคะคำนี้ แต่ทรงพลังมาก คือมันช่วยกระตุ้นให้เขาคิดต่อ หรือมองมุมอื่นเพิ่ม
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ มันช่วยเบรกปีศาจคำแนะนำในตัวเราด้วย ไม่ให้รีบพูดแทรกหรือรีบสรุป
อ๋อ จริงด้วยค่ะ แล้วพออยากจะเจาะลึกลงไปอีก ก็มีคำถาม What's the real challenge here for you? อะไรคือความท้าทายที่แท้จริงสำหรับคุณในเรื่องนี้
ครับ การเติมคำว่าสำหรับคุณเข้าไปนี้สำคัญมากนะ มันช่วยดึงให้ผู้ตอบกลับมามองที่บทบาทของตัวเอง ความรับผิดชอบของตัวเอง แทนที่จะมองแต่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียว มันช่วยให้เราไปถึงแก่นของปัญหาจริง
ยังมีคำถามอื่นที่น่าสนใจอีกนะคะ เช่น What do you want? คุณต้องการอะไร อันนี้ช่วยให้ชัดเจนเรื่องเป้าหมาย
ๆ ครับ แล้วก็ how can I help? ฉันจะช่วยอะไรได้บ้าง อันเนี้ยดีมากเลย คือแทนที่เราจะเดาไปเองว่าควรช่วยยังไง ก็ให้เขาบอกมาชัดๆเลยว่าต้องการความช่วยเหลือแบบไหน
ป้องกันการช่วยผิดจุดหรือการเข้าไปอุ้มมากเกินไปด้วยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ แล้วก็คำถามปิดท้าย What was most useful for you? อะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับคุณ คำถามเนี้ยช่วยให้เกิดการทบทวนสิ่งที่ได้คุยกันไป ตอกย้ำการเรียนรู้ทำให้บทสนทนามันจบลงอย่างมีความหมายมากขึ้น
โห คำถามพวกนี้น่าเอาไปใช้มาก ๆ เลยค่ะ แล้วการฝึกใช้คำถามพวกนี้จนเป็นนิสัยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องทักษะส่วนตัวใช่ไหมคะ เห็นว่ามันส่งผลต่อภาพรวมองค์กรด้วย
ใช่ครับ มันเชื่อมโยงกับการสร้างสิ่งที่เรียกว่า วัฒนธรรมการโค้ช coaching culture ในองค์กรเลย คือพอผู้นำหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงาน ใช้คำถามพวกนี้กันเป็นประจำ มันจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety ทำให้คนในทีมกล้าพูด กล้าแสดงความเห็น กล้าลองผิดลองถูกมากขึ้น ไม่กลัวว่าจะถูกตัดสิน
อ้อ พอมีพื้นที่ปลอดภัย ทีมก็ทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น ปรับตัวเร็วขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ มันส่งเสริมภาวะผู้นำในตนเอง self leadership ทั่วทั้งองค์กรเลย ซึ่งสำคัญมากในยุคนี้ที่องค์กรมันแบนลง การทำงานเป็นทีมสำคัญขึ้น
อืม สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการเปลี่ยนมุมมองเลย จากการที่เราต้องเป็นคนให้คำตอบตลอดเวลา มาเป็นการสร้างพื้นที่ให้เกิดการค้นพบ ผ่านความอยากรู้ แล้วก็การตั้งคำถามที่ใช่
ครับ การเปลี่ยนจากการให้คำแนะนำมาเป็นการถามคำถามเนี่ย มันอาจจะฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่จริง ๆ แล้วต้องอาศัยการฝึกฝนพอสมควรเลยแหละครับ จนมันกลายเป็นนิสัย ก็อยากให้ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเราเอาหลักการนี้ไปใช้ บทสนทนามันอาจจะไม่ได้แค่แก้ปัญหาได้ตรงจุดขึ้นนะ แต่อาจจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ในทีม หรือวิธีที่เรามองเรื่องภาวะผู้นำไปเลยก็ได้
ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า